สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dreamagician Tarot Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบไพ่ที่เป็นแนวการ์ตูนแฟนตาซีนะคะเป็นภาพน่ารักเหมือนการ์ตูนดิสนีย์นะคะ ต้องชมคลิปนี้เลยนะคะก็เป็นไพ่ที่เพิ่งออกมาใหม่ไม่นานนะคะ ชุดนี้นะคะก็มีชื่อว่า Witchy Magic Tarot นะคะ ก็คือเป็นแนวเวทมนต์นะคะ เป็นแม่มดนะคะ ดูน่ารักนะคะกล่องก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีพาสเทลนะคะ อันนี้ข้างกล่องก็จะเป็นลายนะคะ ลวดลายที่เป็นรูปพระจันทร์นะคะ แล้วก็มีพระอาทิตย์ด้วยนะคะ เป็นแนวไล่สีนะคะ แล้วก็ความพิเศษของไพ่ชุดนี้นะคะ คือขอบไพ่เขาเป็นสีโฮโลแกรมด้วยนะคะ ทุกคนนะดิมก็ชอบนะคะ กล่องไพ่เขาออกแบบน่ารักดีนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขียนว่า Premium Tarot Deck นะคะ คือเป็น deck พรีเมียมเลยนะคะ มี 78 ใบนะคะ 78 Illustrated Tarot Cards นะคะ plus one card free ก็คือมี 1 ใบแถมด้วยนะคะ ก็เป็น79 ใบนะคะ แล้วก็มี guidebook ให้นะคะ ในกล่องเลยนะคะ โอเคนะคะอันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มรีวิวเลยนะคะ อันนี้ค่ะ เปิดตรงนี้นะคะ เป็นริบบิ้นนะคะ ดึงออกมานะคะ นี่นะคะ ก็เป็นไพ่นะคะ อันนี้ก็เป็น guidebook นะคะเดี๋ยวเราจะมาชม guidebook ก่อนนะคะ เดี๋ยวดิมรีวิวให้ฟังนะคะ อันนี้ก็เป็น guidebook ขนาดเล็กนะคะ เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะมีเขียนคำนำนะคะ แล้วก็มีทิปส์ในการอ่านนะคะ รูปแบบการวางไพ่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคน แต่ว่าคำศัพท์ที่ใช้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ว่าดีมลองชมนะคะ guidebook เล่มนี้แล้วนะคะ ดิมก็รู้สึกว่าเขาเขียนละเอียดมากนะคะ ทุกคน อย่างอันนี้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ไพ่หมายเลข0 The Fool นะเขาจะเขียนว่าความหมายที่เป็น upright นะคะ คือความหมายหัวตั้งเป็น keywords นะคะ The Fool หมายถึงอะไรนะ innocent freedom นะคะ ก็หมายถึงความไร้เดียงสาอิสรภาพนะ แล้วก็มี keyword แล้วตรงนี้นะคะ เป็นความหมาย general คือสถานการณ์ทั่ว ๆ ไปของไพ่สำรับนี้ จะเห็นว่าเขาเขียนละเอียดมากเลยเนาะ หลายบรรทัดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมี love and relationships นะคะ เป็นเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ด้วยของไพ่แต่ละใบ เช่น the Fool ความรักแปลว่าอะไร ซึ่งละเอียดมากนะ ไม่ใช่แค่แบบสองสามบรรทัดนะคะ ก็หลายบรรทัดเลยนะคะ7-8บรรทัดเลย money and career ก็แยกให้เลยนะคะ ว่ามีเรื่องของการเงินการงานด้วยนะคะ health สุขภาพนะคะแล้วก็เรื่อง spirituality นะคะ ก็คือเรื่องของการพัฒนาทางจิตวิญญาณด้วย แสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำนายมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะศึกษาความหมายไพ่ในแง่มุมต่างๆ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ดิมว่าเหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มศึกษานะคะ เพราะว่า guidebook เขาละเอียดมาก แต่ว่าอาจจะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าดิมมองว่าบางท่านอาจจะไม่ถนัดถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบว่า ตัวอักษรที่เล็กแล้วเขาค่อนข้างแบบเขียนติดกันนะคะ ไม่ได้เว้น space มา มันก็อาจจะดูแบบมึนๆนิดนึงนะคะ แต่เกิดใครไม่ได้worry ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะอันนี้ก็มีความหมายไพ่ทั้ง 79 ใบนะคะ คือมีแบบว่าไพ่แถมมา 1 ใบก็เป็น guidebook ที่เป็นรูปลายเดียวกันนะคะ กับไพ่เลยนะคะ อันนี้ค่ะเรามาชมนะคะอันนี้นะขอบไพ่ก็จะเป็นสีโฮโลแกรมนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้เนียนกริบมากนะคะถ้าดีมสังเกตคือมีรอยนิดนึงนะคะอันน่าจะเป็นทุกสำรับนะคะจากการผลิตนะคะ ก็จะเป็นสีโฮโลแกรมสีรุ้งสะท้อนแสงนะคะสิ่งที่ดีมรู้สึกว่ามันชอบไพ่สำรับนี้ก็คืออันนี้ค่ะ โดดเด่นสุดตาตั้งแต่แรกคือลายหลังไพ่เขาสวยนะคะ ก็คือเป็นรูปพระจันทร์นะคะ แล้วก็มีแบบไล่สีสะท้อนแสงนะคะ ซึ่งเวลากรีดเนี่ยมันจะดูสวยมากไงนะคะ เนี่ยอย่างนี้เลยนะกรีดมาดูสวยนะคะ น่าทำนายน่าใช้นะคะ แล้วก็สีม่วงพาสเทล สีชมพูพาสเทลเนี่ยสวย แล้วก็เหมาะกับขอบโฮโลแกรมด้วยนะคะ อันนี้เรามาชมรีวิวภาพกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากใบแรกนะคะไพ่ The Fool นะคะ อันนี้เขาวาดเป็นรูปของตัวตลกเลยนะคะ ที่กำลังออกเดินทางนะคะ แล้วมีสะพายด้วยนะคะมีถือไม้เหมือนเดิมนะคะกำลังพเนจรอยู่นะคะ แต่ว่ามีความแตกต่างคือมีพระจันทร์ที่อยู่ในพระอาทิตย์ด้วย อันนี้เราอาจจะตีความเพิ่มเข้ามาได้นะคะ ว่ามันคือการแบบ follow your heart ทำตามสิ่งที่คุณ มีความรักนะคะ มีความสนใจนะคะ The Fool แล้วเขาก็จะมีเขียนชื่อไพ่ตรงนี้นะคะทุกคน นะแล้วก็ตรงนี้ก็คือทำเป็นแบบว่า ละลวดลายนะคะประดับตรงไพ่ตรงชื่อไพ่และขอบไพ่ของเขานะคะ จะคล้ายๆไพ่ไร้ขอบนะคะคือจะมีกรอบแค่นิดเดียว ซึ่งข้อดีคือมันทำให้เราได้เห็น landscape ที่แบบกว้างไกลนะคะ ไม่ได้ดูเกะกะสายตาว่ามีขอบไพ่นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ด้านหลังนะคะธีมเขาจะเป็นสีแบบแนวพาสเทล สีสันสดใสนะคะ ให้อารมณ์แบบสนุกสนานในการทำนาย แล้วก็ไพ่อ่านง่ายนะคะอิงไรเดอร์เวทนะคะอย่างนี้ค่ะ The Magician แล้วก็เป็นภาพของแม่มดเนาะ แล้วก็กำลังเสก เวทมนต์อยู่นะคะ แล้วก็มีคริสตัลนะคะ กระจายออกมา มีคทาถ้วยไม้ดับเหรียญนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นรูปของปราสาท นะคะ ก็เหมือนเป็นผู้วิเศษนะที่เขามีแรงบันดาลใจในการที่จะทำอะไรและลงมือทำให้มันเป็นจริงได้นะคะ อันนี้ดิมก็มองว่าเขาวาดแบบอิงไรเดอร์เวทนะคะ เราเห็นปุ๊บรู้เลยว่าไพ่ใบนี้คือ Magician นะคะ แล้วก็แต่มีมงกุฎด้วยแล้วเหมือนเป็นแบบราชินีเจ้าหญิงนะคะ โอเค The High Priestess นะคะ ใบนี้ก็เป็นอีกใบที่ภาพสวยนะให้ชมใกล้ๆนะคะ แล้วก็หน้าไพ่ของสำเนียนะคะ ดิมรู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นลายแบบตารางสี่เหลี่ยมนะคะ อาจจะมีความแตกต่างจากสำรับอื่นนะคะ ส่วนในเรื่องของคุณภาพกระดาษก็ให้ feeling ที่เรียกว่าลื่นค่อนข้างลื่นนะคะ แล้วก็กระดาษมีความหนาพอสมควร มีความแข็งพอสมควรไม่ได้แบบบางเลยนะคะค่ะก็สามารถสลับอะไรอย่างเงี้ยได้ดีกรีดได้ดีนะคะ ก็เนื้อกระดาษถือว่าดีนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับ range ของราคานี้ที่เป็นแบบโฮโลแกรมด้วยก็ไพ่ชุดนี้ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะดิมกำลังจะลงส่วนลดนะคะ ทางเพจนะคะ ก็มีส่วนลดทาง Shopee แล้วก็ Lazada ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถซื้อไพ่ได้ในราคาถูกก็คือได้ลดไปหลายร้อยเลยนะคะ โอเคนะคะ High Priestess นะคะ สวยงามนะคะ มีเสาสองต้นนะคะ เหมือนใน Rider Waite นะคะ มีแบบราชินีพระจันทร์นะคะ นั่งอยู่บนพระจันทร์สวยงามมากๆเลยนะคะ The Empress นะคะ อันนี้ก็ มีภาพของเป็นเจ้าหญิงนะคะนะคล้ายๆเจ้าหญิงแบบเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรเงี้ยเลยนะคะ หลายๆใบให้อารมณ์แบบมีความแฟนตาซีเทพนิยายนะคะ Emperor นะคะ Hierophant นะภาพเขาก็จะแบบเป็นแนวแบบสีสันสดใสนะคะ มี Hierophant จะมีแบบพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ อาจจะสื่อถึงแบบดวงปัญญาที่ส่องสว่างนะคะแล้วก็มีถือตำราด้วยนะคะ แสดงถึงความเป็นผู้รู้นะคะ The Lovers นะคะก็เป็นไพ่อีกใบที่ดิมชอบนะคะ ให้ความรู้สึกของความโรแมนติกนะคะ The Chariot นะคะ ก็สวยทุกใบนะ Strength นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ The Hermit นะคะ แม่มดเลยนะคะ Wheel of Fortune นะคะ มีสัตว์ต่างๆเกาะอยู่ตรงกรุงล้อนะคะ Justice อันนี้ก็เป็น Justice ที่ปิดตาอยู่ ก็หมายถึงตัดสินแบบยุติธรรมเท่าเทียมนะคะไม่ได้อิงจากรูปลักษณ์ภายนอกเนาะนะคะ The Hangman Death โอ้โหนะคะ อันนี้คือแบบมีโครงกระดูกข้างในเลยนะคะ ก็แสดงให้ถึงสัจธรรมของความจริงค่ะ ที่จริงๆแล้วมันก็แบบเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ ไม่มีอะไรคงทนนะคะ Temperance อันนี้ก็เป็นเจ้าหญิงแบบนางเงือกนะคะ Mermaid กำลังเทน้ำอยู่นะคะ ก็สีนะคะ สวยงามนะคะ ไล่สีนะคะ น้ำเงิน ม่วงนะคะ เขียว เขียวอ่อนนะคะ The Devil นะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่าซาตานนะคะ ราชินีนะคะของงูนะคะ The Tower ผ่าลงมาแล้วก็มีมงกุฎกระเด็นนะคะ คล้ายๆใน Rider Waite The Star นะ The Star กับ The Moon สีเดียวกันเลยนะคะ คล้ายๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็หมายถึงความหวังนะคะไพ่ใบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เราก็ทายตามความหมายของพระจันทร์ก็หมายถึงจินตนาการความรู้สึก ความวิตกกังวลก็ได้นะคะ The Sun ใบนี้ก็ดูแบบสดใสนะคะร่าเริงมากๆเลยค่ะ มีดอกทานตะวันนะคะ อยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ก็หมายถึงการมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็มีพระอาทิตย์นะคะ คือเขาก็เหมือนแบบพร้อมแล้วนะ ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆนะคะ Judgment นะคะ นี่ก็หมายถึงแบบมีเทวดานะคะ แล้วก็มีแบบมาเป่าแตรนะคะ The World นี่ก็กอดโลกอยู่นะคะ เป็นแบบลอยอยู่ในกาแล็กซี่นะคะ อันนี้เป็นไพ่ minor นะคะ Ace of Cup นะก็มีสัญลักษณ์ของธาตุน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนนะคะ คล้ายๆใน Rider Waite นะคะ วาดคล้ายๆกันเลยนะคะ มีดอกบัวอยู่ตรงนี้นะคะ Two of Cups ความรักนะคะ ความโรแมนติก การได้เจอคู่แท้นะคะ Three of Cups นะคะ การสังสรรค์นะคะ การเข้าร่วมกลุ่มสมาคมต่างๆนะคะ ก็เป็นภาพของนางเงือก3ตนกำลังร่วมเล่นน้ำด้วยกันอยู่นะคะ เฉลิมฉลองนะคะ Four of Cups อันนี้ก็มีภาพของมือนะคะยื่นออกมา ยื่นถ้วยเข้ามานะคะ เหมือนแบบต้องการที่จะเติมเต็มนะสิ่งที่มันแบบขาดหายไปนะคะ Five Cup นะคะ ก็คล้ายๆใน Rider Waite เลยนะคะ มีถ้วยล้ม2อันอยู่นะคะ ความผิดหวังนะคะ Six of Cup อันนี้ก็เขาวาดเป็นรูปหงส์นะหงส์สองตัวที่เป็นเหมือนแบบเป็นครอบครัวเป็นคู่รักกันนะคะ ความอบอุ่น ความรักในครอบครัวก็ได้นะคะ ความเป็นพวกพ้องเดียวกันนะคะ Seven of Cups นะคะ เป็นแนว mermaid เนาะ เพราะว่าเป็นธาตุน้ำนะ Eight of Cups นะคะ Nine of Cups นะ อันนี้ก็มีความสุขดีนะใบนี้ Ten of Cups นะคะ เป็นครอบครัวของนางเงือกนะคะ อยู่ด้วยกันนะพ่อแม่ลูกเลย อันนี้ค่ะ เด็กถ้วยนะคะ ก็สวยนะคะ เขาวาดหน้าสวยนะ เหมือนการ์ตูนดิสนีย์เจ้าหญิงอะไรเงี้ยนะ <laughs> Nine of Cups อัศวินถ้วยนะคะ ก็เป็นแบบว่านะ merman เลยนะคะ Queen of Cups King of Cups นะคะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นไพ่ไม้เท้าจะเป็นเปลี่ยนธีมสีเป็นสีแบบแดงเพลิงแล้วนะคะ ก็สื่อถึงความเป็นธาตุไฟนะคะ Ace of Cups Ace of Wands Two of Wands สองไม้เท้าก็หมายถึงการหาลู่ทางวางแผนนะคะ Three of Wands Four of Wands รูปปราสาทนะคะ Five Wands ค่ะ Six of Wands นะ Seven of Wands นะเป็นมีรูปมังกรด้วยนะคะสำหรับนี้ก็มีแนว creature นะคะ มีพ่อมดแม่มด มีสัตว์ประหลาดต่างๆ ในเทพนิยายเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็แปดไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้านะคะกำลังต่อสู้อยู่ แล้วก็10ไม้เท้านะคะ เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังแบกไม้นะคะ ไปคนเดียวเลยเนาะ แล้วก็มีปราสาทอยู่ข้างหลังนะคะ อันนี้ค่ะเด็กไม้นะคะมีมังกรอยู่ด้วย มีไฟลุกเลยนะคะ หมายถึงแบบมีไฟที่จะทำอะไรต่างๆนะคะ มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ Nine of Wands นะคะอัศวินไม้เท้า มุ่งมั่นทะเยอทะยานนะคะ Queen of Wands นะคะอันนี้เป็นราชินีไม้เท้านะก็สวยดีเหมือนกันนะคะ มีหมายถึงแบบมีคนเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ King of Wands ค่ะ อันนี้ 1 ดาบนะคะ Ace of Swords นะคะก็เป็นไพ่ที่สวยมากนะคะ เป็นภาพของดาบโผล่ขึ้นมานะคะ จากภูเขาข้างหลังนะคะ แล้วก็มีคริสตัลประดับด้วยนะคะ แล้วก็มีช่อมะกอกก็หมายถึงชัยชนะนะคะ มีมงกุฎก็หมายถึงความสำเร็จนะคะการต่อสู้ที่ได้มานะคะ จากความยากลำบากนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ข้างหลังนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของธาตุลมนะคะ มันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมแล้วมีขีดตรงเนี้ยนะคะ Two of Swords ค่ะ Three of Swords สวยนะใบนี้นะคะดาบสามเล่มแต่เขาว่าสวยนะคะ มีฝนตกลงมาด้วยนะคะ Four of Swords นี่ค่ะ Five Swords Six of Swords นะคะ Seven of Swords มีสุนัขจิ้งจอกด้วยนะคะ Eight of Swords แล้วก็ Nine of Swords อันนี้เป็น Elf เนอะนะคะ Ten of Swords เหมือนเป็นแบบแต่ละอาณาจักรนะคะ Page of Swords อันนี้อัศวินดาบนะคะ Nine of Swords Queen of Swords แล้วก็ King of Swords นะคะ ว่าสวยนะคะ มีสัญลักษณ์ของดาบให้เรารู้ว่าเป็นไพ่ดาบนะคะ อันนี้ค่ะหนึ่งเหรียญนะคะการมีโชคลาภนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของธาตุดินอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแล้วมีขีดตรงนี้นะคะ แต่เราจะแบบมองไม่เห็นนะคะ Two of Pentacles นะคะ Three of Pentacles Four of Pentacles เขาก็วาดแบบให้เข้าใจว่าเป็นแบบสี่เหรียญจริงๆเนาะ แล้วก็อยู่บนต้นไม้นะ เก็บสะสมเสบียงไว้นะคะ Five of Pentacles นะ ขอทานเลยนะคะ มีความยากลำบากนะคะ Six of Pentacles การให้นะคะ การแบ่งปันช่วยเหลือกันนะคะ Seven of Pentacles การรอคอยสิ่งที่ได้เพาะปลูกลงทุนไว้นะคะ Eight of Pentacles อันนี้วาดเหมือนมู่หลานเลยนะคะ คล้ายๆดิมว่า กำลังตอกเหรียญอยู่นะคะ ขยันทำงานนะคะ มีความสุขในสิ่งที่ทำนะคะ Nine of Pentacles อันนี้ก็เป็นราชินีที่ร่ำรวยนะคะ เขาวาดให้แบบอยู่ในป่านะ setting นะคะ Ten of Pentacles นะ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อันนี้ค่ะเด็กเหรียญชอบใบนี้นะคะ สวยดีนะคะ วาดน่ารักมากๆเลยนะคะอ้าวมีคล้ายๆแบบการ์ตูนดิสนีย์จริงๆอะค่ะเนี่ยนะคะ เหมือนพระเอกมู่หลานนะคะ Queen of Pentacles นะคะ King of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Queen of Roses อันนี้ก็เป็นไพ่ที่เป็น free card แถมมาให้นะคะ ก็หมายถึงการมองโลกในแง่ดีนะคะ หมายถึงความสำเร็จนะ อันนี้คืออ่านใน guidebook มานะคะบอกว่าไพ่ใบนี้ก็หมายถึงการมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ การมีความสุขกับสิ่งที่เรามีด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็รีวิวชมรีวิวกันไปแล้วนะคะสำหรับดีมเนี่ยดีมก็มองว่าไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่สนุกสนานในการทำนายอ่านง่ายนะคะ แต่ว่าดีมลองใช้แล้วก็ตอบคำถามแม่นนะคะ แม่นยำตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็คู่มือเขาก็มีรายละเอียดเขียนเยอะแยะเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใคร สนใจนะคะไพ่ชุดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ผ้าปูคู่มือแปลหรือคอร์สเรียนก็ติดต่อได้ทางเพจ Dreamagician Tarot นะคะดีมีลงส่วนลดจนถึงสิ้นเดือนด้วยนะ แล้วก็ช่วงนี้จะมีลงไพ่อัปเดตไพ่ใหม่ๆรีวิวไพ่ใหม่ในเพจเป็นประจำเลยนะคะ เยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ